สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้PALMY Channel ออกมาอยู่นาพี่น้องว่าหันนี่แต่อยากหัวกับพี่น้องผมซื้องัวพี่น้อง ปามีคิดว่าแล้วพี่น้องต้องบอกให้ปามีขายเลยขายเลยว่าซั่นโอ้ยพี่น้องจ๋าปามีจะเว้าสู่ฟังงัวซุมื้อนี่บ่ถ้าแม่นขายได้สามแสนสองปานนั้นบ่แม่นสิได้ฟ้อนอ้อมบ้านอ้อมหมู่บ้านอ้อมอำเภอพุ่นติคนมาซื้อก็จะแม่นเป็นตาหัวครับพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นปามีนี่ต้องต้องเจอกับ พี่น้องผู้เพิ่นที่กวนประสาทอย่างคักเลยงัวเป็นโรคทั้งหลายมากวนแต่เช้าสามแสนสองมื้อนี้แหมปามีก็เลยลงลงคลิปสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งขายเลยขายเลยว่าซั่นว่าพี่น้องว่าคันได้ขายอีหลีพี่น้องสามแสนสองสิซื้อเบียร์ให้สู่พี่สู่น้องกินเบิ่งสิขายจั่งใดงัวซุมื้อนี้ขายได้ตัวละแสนก็ว่าบุญปานใดแล้วแต่อยากหัวแบบพี่น้องเอ้ยปามีแต่อยากหัวแต่อยากหัวพี่น้องแต่อยากหัวเจ้าของพบพ้อคนแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละเว็นนี่เนาะโอ้ยปามีคิดว่าแล้วพี่น้องต้องบอกให้ปามีขายเลย มันขายบ่ได้ดอกจ้ะผู้เพิ่นมาซื้อก็บ่ส่งเอาเรือถ้าแม่นคนซื้องัวอีหลีจะรู้เนาะจ้ะพี่น้องถ้าแม่นคนซื้องัวอีหลีเพิ่นจะรู้ว่าราคางัวตอนนี้มันไปบ่ได้เลยฟังพี่น้องฟังปามีจ่มแล้วพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งของดีศรีสะเกษไปนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหอมแดงจ้ะหอมแดงของดีศรีสะเกษหอมแดงจ้ะพี่น้องของดีศรีสะเกษฮ้อนเออนี่เขาจะเป็นเอาไว้เป็นแนวแล้วจ้ะพี่น้องหอมแดงนี่เขาเจ้าจะเอาเป็นแนวไปปลูกเป็นหอมปีที่ว่าพี่น้องได้กินดอกกินหยังไปพู้นล่ะจ้ะเอ่อประมาณประมาณปลายตุลาต้นพฤศจิกาพู้นล่ะจ้ะจะปลูกส่งส่งออกแล้วจ้ะเนาะปามีอยู่อำเภอราศีสไลยเด้อจ้ะพี่น้องปามีอยู่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งพี่น้องก็รู้ดีว่าของดีศรีสะเกษก็คือหอมแดงพี่น้องหอมแดงกับกระเทียมนี่ก็คือของดีศรีสะเกษเลยเบิ่งจ้ะนี่เขาเฮ็ดเป็นคูเป็นคูเป็นคูเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนเนาะพี่น้องเป็นช่วงฝนเขาเจ้าย้านน้ำท่วมหอมเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นคูแบบนี้แต่ว่าหอมปีจะเฮ็ดอีกแบบนึงเด้พี่น้องหอมปีจะเฮ็ดอีกแบบนึงจะเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกอีกแบบนึงล็อกใหญ่ๆพี่น้องตัวนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นคูคือกันน้ำท่วมเบิ่งจ้ะของดีศรีสะเกษพี่น้อง โอ้ยเว้าแล้วก็ให้เว้าอีกเถาะพี่น้องแต่อยากหัวแหม กวนก็กวนแต่เช้าโพด สามแสนสองขายให้ผมซะน่ะเปลี่ยนใจแล้วโทรหาผมเด้อนะ ปามี่ก็บ่มีหยังเว้าพี่น้อง คันคนซื้องัวอีหลีต่อให้งามปานใดก็บ่แพงปานนั้นดอกจ้าพี่น้องต่อให้งามปาน มีใบเพชรใบหยังก็บ่แพงปานนั้นดอกพี่น้อง สามแสนสอง ตีลังกาขายเลยล่ะปามี่อะ ซุมื้อนี้โตละแสนก็ยังขายยากอยู่ ปามี่คิดว่าแล้วพี่น้องพี่น้องต้องว่าแน่นอนเลยคือบ่ขายเลยนะ คันคนซื้ออีหลีปามี่ขายแล้วพี่น้องคันได้ขายราคานั้นสิฟ้อนเลยล่ะฟ้อนอ้อมบ้านอ้อมเมืองเลย มันมันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นที่ปามี่พ้อพบพ้อคนเนาะพี่น้องจ๋า ปวดหัวว่าซั่นตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่ปามี่ปวดหัวซุมื้อซุมื้อ ผู้เพิ่นเข้าใจปามี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้เพิ่นเข้าใจปามี่ก็ขอบคุณหลายๆเพราะมันมันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องมันบ่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะขายงัวสองตัว สามแสน กว่าน่ะ คันได้ขายก็คือดี มีคนซื้อบอกมาซื้อของปามี่นำได้เด้อสิขายให้บ่แพงปานนั้นดอก เอาจักสองกว่านี่ก็พอละจ้ะ คันแม่นได้ขายนั่นน่ะ ฟังปามี่จ่มไปนำแล้วก็เบิ่งหอมแดงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นศูนย์หรอกจ้ะพี่น้องมันเป็นตาหัวซื่อๆผู้เพิ่นมาซื้ออะเพิ่นจะ บ่แม่นส่งหรอกจ้ะบ่ส่งเลยล่ะบ่แม่นว่าบ่ส่งหรอกบ่ส่งคือเลย บ่ส่งคือคนเลี้ยงงัวเลย ก็สิอยากหัวนั่นน่ะ ปามี่ก็ปวดหัวเรื่องลำปีสกินก็พอแห้งแล้วก็บ่ปวดหัวเรื่องโอ้ยพี่น้องมาหาปามี่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะ ปวดหัวคักพี่น้องปามี่ปวดหัวเลยมื้อนี้ ก็รู้อยู่แล้วว่ามีพี่น้องมีมีผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าราคานี้ขายรถครับ ก็ศูนย์เนาะ บ่ขายดอกจ้ะบ่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ปามี่ก็เลยตอบไป อ้ายจ๋าถ้าอ้ายเบิ่งอยู่เด้อจ้า ผู้ใดเขาสิหารซื้อราคานี้อ้าย ผู้ใดเขาสิหารซื้อราคานี้ โรคงัวก็เป็นโรค คนก็เป็นโรคบ่มีผู้ใดหารซื้อดอกจ้ะ แต่ผู้ขายยังบ่หารขายอยู่นี่นะ ปามี่จะเว้าสู่ฟังปามี่บอกแล้วคันแม่นปามี่สิขายเอาไว้ขายให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ถือกว่านี้ก็ขายได้ถ้าแม่นคุยถือคิงแต่ว่าอย่ามาคุยใหญ่กับปามี่เด้ปามี่บ่มักเด้ ผมมีเงินจังซั่นจังซี่ผมสิซื้องัวแพงจังซั่นจังซี่ไปซื้อผู้อื่นดอกจ้ะปามี่บ่ขายถ้าแม่นสิ ถ้าแม่นสิขายอะคุยให้คนถือข้อกันอีหลีถือปามี่ก็ขายให้ได้ถ้าแม่นปามี่สิขายอะพี่น้อง ฟาร์มผมใหญ่เด้ผมจะเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มผมเพิ่นว่าซั่นว่า เป็นเจ้าของฟาร์มปามี่ก็บ่เงินดอกจ้ะคันปามี่บ่ขายอ่ะ ถือส่ำใดปามี่ก็ขายถ้ามันถ้ามันคุยถือคิงอ่ะ ถือส่ำใดปามี่ก็ขายให้ได้แต่ว่าอย่ามาคุยใหญ่ใส่ปามี่ปามี่บ่มักคนคุยใหญ่ ผู้ใดก็มีคือกันนั่นล่ะจ้ะเงินน่ะผู้ใดก็มีคือกัน มีน้อยมีหลายมันอีกเรื่องนึงเนาะพี่น้อง เงินบ่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งหรอกจ้ะปามี่สิบอกเลยโดยเฉพาะใจปามี่อะซื้อบ่ได้ดอก พอจะจบคลิปแล้วเนาะพี่น้อง พอแต่พี่น้องคอมเมนต์บอกว่าว่าขายรถขายรถครับขายรถขายจังซั่นจังซี่ โอ้ยพี่น้องจ๋า คันได้ขายแพงปานนั้นบ่ อยากหัวดอกปามี่จะฟ้อนอ้อมบ้านรถแล้ว พอแต่เพิ่นเจ้าเพิ่นไปแล้วเนาะปามี่ก็โทรไปเล่าเล่าไปไปไปเว้าสู่แฟนปามี่ฟังแฟนปามี่ก็หัวว่าซั่น คือบ่ขายรถพี่เพิ่นว่าแฟนปามี่จะขายจั่งใด คันได้ขายซะมันก็ดีตัวเนาะ คันคนเลี้ยงงัวอีหลีจั่งจะรู้จ้ะพี่น้อง จั่งจะรู้ ราคางัวส่ำนั้นถ้าแม่นได้ขายซุมื้อนี้ติโอ๊ย แต่กี้มันแม่นๆอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะ สองสามแสนเป็นไปบ่ได้เลย มื้อนี้ปามี่จะจ่มแบบคักๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องปามี่จะจ่มแบบคักๆเลย สำหรับคนที่เข้าใจขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคนที่ติดตามปามี่ขอบคุณหลายๆปามี่บ่มีหยังสิบอกสิเว้าดอกนอกจากคำว่าขอบคุณ ผู้เพิ่นบ่ทันได้เข้าใจปามี่ก็บ่ได้ด่าเด้อจ้ะแต่ว่าทำความเข้าใจใหม่แหน่บางเทื่อปามี่เว้าเว้าไปอ่ะปามี่ก็อยากหัวเจ้าของคือกันล่ะพี่น้องเพราะว่า มันบ่รู้ว่าจะอธิบายอธิอธิบายยังไงแหมพี่น้องโอ๊ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ มันบ่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ก็เลยหัวเอาซื่อเนี่ยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมื้อนี้มาอยู่สวนหอมของลุงสวนหอมแดงของลุง ศูนย์ก็เลยออกมาซื่อนี่แหละจ้ะพี่น้อง บ่ได้ศูนย์ดอก มันบ่เชิงว่าศูนย์แหมพี่น้องมันเป็นตาตาศูนย์ก็เป็นตาศูนย์เป็นตาหัวก็เป็นตาหัวแม่จ้ะ ลำปีสกินขายงัวสองสามแสนโอ้ย บ่แม่นหัวแต่ปามเด้แฟนปามก็หัวคือกันแฟนปามี่ก็หัวคือกัน ขายตัวละสี่ห้าหมื่นก็เทิงยากไปขายสองตัวสามแสนว่าซั่นโอ้ยแต่อยากหัว เอ่อพี่น้องคลิปหน้าปามี่จะมียาแนะนำเด้อพี่น้องเนาะจะมียาใส่แผลปามี่จะแนะนำจะแนะนำพี่น้องก็คือ อันบ่ได้รู้มาก่อนออกจากก็คือ เป็น lumpy skin น่ะผู้เพิ่นเป็นก่อนเนาะจ้ะงัวปามี่เป็นที่หลังปามี่ก็ได้หาความรู้จากคลิปของเพิ่นจากคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆคนหลายๆช่องเนาะจ้ะพี่น้องผู้เพิ่นเป็นก่อนเพิ่นจะรู้วิธีเอาก่อนปามี่เป็นที่หลังปามี่ก็เลยไปเบิ่งไปศึกษาจากคลิปของเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องมื้อนี้ปามี่ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆนี่แหละจ้ะมาอธิบายมาเว้าความในใจสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆอย่าเฝ้าฮ้ายอย่าเฝ้าถิ่มอย่าเฝ้าปากันเด้อพี่น้องจ๋า บางเทื่อปามี่ปามี่เว้าปามี่ศูนย์ปามี่ก็เลยเว้าไปซื่อๆขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ที่เขามาเบิ่งแล้วจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวปามี่จะจะเอายามาให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ปามี่มาแบบฟ้าวๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับไลค์ขอบคุณสำหรับการดูนะพี่น้อง ปามี่กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า